วันนี้นักกำหนดอาหารมีความรู้เรื่องอาหารและวิตามินที่ควรทานร่วมกันมาฝากค่ะ Take Care Plus ดูแลกันและกันสวัสดีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ นั่นก็คือ พรีไบโอติก นั่นเองค่ะ พรีไบโอติก นะคะ เป็นอาหารชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งร่างกายไม่สามารถย่อยและดูดซึมได้ที่ลำไส้เล็กนะคะ จะเคลื่อนเข้าสู่ลำไส้ใหญ่และเมื่อเจอกับจุลินทรีย์ตัวดี หรือที่เรียกว่าโปรไบโอติก ก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายค่ะ ตัวอย่างอาหารที่เป็นพรีไบโอติกนะคะ เช่น หอม กระเทียม ถั่วเหลือง ถั่วแดง และไฟเบอร์ในผักผลไม้นั่นเองค่ะ และแนะนำให้ทานคู่กับโปรไบโอติกนะคะ ซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ตัวดีค่ะ ซึ่งจะพบได้ในนม โยเกิร์ต กิมจิค่ะ เมื่อทานพรีไบโอติกและโปรไบโอติกร่วมกันนะคะ ก็จะมีประโยชน์กับร่างกายค่ะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ค่ะ แนะนำให้ทานโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ คู่กับผักผลไม้ที่มีใยอาหารนะคะ ก็จะทำให้ได้รับประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยสรุปนะคะ หากทานอาหารเหล่านี้คู่กันนะคะ ร่างกายก็จะได้รับประโยชน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ หากใครต้องการทานในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนทานค่ะ สำหรับวันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกัน สวัสดีค่ะ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน